ความหมายไพ่ทาโร่ ชุดใหญ่ Major Arcana หมายเลขหนึ่ง The Magician M A G I C I A N Magician Magic ที่แปลว่าวิเศษ ทีนี้เรามาดูความหมายนะครับ ก็ ความหมายของไพ่โดยทั่วๆไปเนี่ย ก็จะให้ความหมายเกี่ยวกับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้ส่งสาร นะครับ ผู้ส่งสารผู้สื่อสาร นักมายากล เพราะว่าสามารถเหมือนเสกหรือทำอะไรให้คนอื่นเขาแบบ เห็นว่าเป็นความจริงได้ทั้งๆที่อาจจะ ยังไม่เป็นจริง หรือเป็นแค่เสมือนจริงอะไรเงี้ย เหมือนเล่นกลอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นผู้รอบรู้ ก็คือรอบรู้ในถึงขนาดที่ว่าเรียนอย่างหนึ่งมาก็ไปทำอีกอย่างหนึ่งแล้วทำได้ดีด้วย เหมือนสามารถทำให้ทุกอย่างเนี่ยสำเร็จได้ ราวกับปาฏิหาริย์เลยอะไรเงี้ย เพราะว่าเขามีความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีปฏิภาณไหวพริบที่ดี คือเหมือนแบบ มีเขาเรียกว่ารู้จักทั้งฉลาดแล้วก็เฉลียวอะไรเงี้ย ก็เรียกว่าแบบ เต็มเปี่ยมไปด้วยข้อมูลแล้วความสามารถในการนำข้อมูลมาใช้ นี่คือความโดดเด่นของหมายเลขหนึ่ง The Magician เลยครับ ต่อไปเรามาดูในเรื่องรูปหน้าไพ่นะครับ ก็ ดูแล้วเนี่ยก็คือเหมือนเป็น คนหนึ่งที่เลยจากวัยรุ่นมาละ พอเลยจาก The Fool มาก็แบบ ก็ทีนี้ก็เป็นแบบผู้ใหญ่ละนะครับ แล้วคนนี้เนี่ยก็ใส่เสื้อเป็นเสื้อคลุมสีแดง เสื้อคลุมสีแดงเนี่ย หมายถึง พลังอำนาจอะไรบางอย่างนะครับ เป็นผู้มีพลังอำนาจภายในนะครับ แล้วด้านบนศีรษะเนี่ยมีสัญลักษณ์ Infinity Infinity เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์อันหนึ่งที่แปลว่า เป็นอนันต์ มีค่าเป็นอนันต์ไม่สิ้นสุด แต่ตรงนี้อยู่ที่ศีรษะก็คือมีความรู้ที่ไม่สิ้นสุด ซึ่งในไพ่ทาโร่เนี่ยชุดใหญ่เนี่ยก็จะมีเครื่องหมาย Infinity เนี่ยก็คือหมายเลขหนึ่ง The Magician แล้วก็ไพ่หมายเลขที่แปด ก็เป็น The Strength เป็น Strength นะครับ อันนั้นก็จะมีเนี่ยความรู้ที่ไม่สิ้นสุด นี่ก็คือเครื่องหมาย Infinity นะครับ ต่อไปก็คือมาดูที่มีเสื้อยืดใส่เสื้อยืดสีขาวเนี่ยก็คือมีความแบบบริสุทธิ์ Innocent ด้วยนะครับ แล้วก็ มีใส่สวมเข็มขัด เข็มขัดเนี่ยก็ทำมาจากงูพิษที่เหมือนกับว่างูกินหางตัวเองอะ่ะแล้วก็มามาสวมเป็นเข็มขัด ตรงนี้เนี่ยให้ความหมายถึงหรือสื่อเป็นสัญลักษณ์ถึงผู้ที่มีลางสังหรณ์ยันอย่างรู้ นะครับ แล้วก็ มือขวาถือคทาชี้ขึ้น มือเป็นคทาสีขาวนะครับ ชี้ขึ้น แล้วก็มือซ้ายชี้ลง ในส่วนนี้เนี่ยก็คือให้ความหมายในแง่ที่เชื่อมโยงฟ้าและดิน เชื่อมโยงเหมือนจักรวาลโลก แล้วก็ใต้พิภพ ตรงนี้เนี่ยก็คือเขาสามารถแบบ เป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่า ผู้ประสานงานที่ดี ไม่ว่าจะระหว่างคนในองค์กร ไม่ว่าระหว่างคนนอกองค์กร ก็คือสามารถที่จะแบบเชื่อมโยงได้ประสานงานได้ ทั่วจักรวาล พูดง่ายๆนะครับ ก็ ต่อไปก็บนโต๊ะเนี่ย บนโต๊ะหรือว่าบนแท่นไม้เนี่ยก็จะมีทั้งไม้ถ้วยดาบเหรียญ เนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่า เป็นการมีผสมผสานระหว่างธาตุทั้งสี่ ธาตุดินน้ำลมไฟเลย ก็คือ รู้ทุกๆด้าน เข้ากับคนได้ง่าย เข้ากับคนได้ทุกประเภท เพราะว่า <coughs> ธาตุดินน้ำลมไฟก็เป็นเหมือนตัวแทนของ ประเภทของคนแต่ละอย่าง ธาตุดินก็เหมือนแบบในทางด้าน วัตถุ ธาตุน้ำก็คือเรื่องอารมณ์ความรู้สึก ธาตุลมก็คือเหมือนกับด้านความคิด ด้านเหตุผล ธาตุไฟก็เหมือนแบบแรงปรารถนาอะไรเงี้ย ตรงนี้เนี่ยคือเขาแบบ สามารถที่จะบริหารจัดการกับธาตุทั้งสี่ พูดพูดง่ายว่าคุยกับใครก็คุยรู้เรื่อง คุยกับใครก็สื่อสารให้เขาเข้าใจได้ เข้าใจคนอื่น ได้ แล้วก็สื่อสารได้ดี นะครับ พูดง่ายว่าไปถึงไหนก็เด่นอ่ะ ดูเก่ง ดูฉลาด คุยกับคนรู้เรื่อง คุยกับคนละคนก็เข้าใจ นะครับ ต่อไป รูปกุหลาบ กุหลาบเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ถึง อำนาจภายใน นะครับ แล้วถ้า บ่งบอกถึงประเทศก็หมายถึงประเทศฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ดอกลิลลี่ ดอกลิลลี่ก็คือหมายถึงความอ่อนโยน จริงใจ หมายถึงประเทศอังกฤษ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขามีทั้งแบบ พลังอำนาจอะไรบางอย่างที่แบบทำให้คนอื่นเขาดู คนอื่นเขามองมองมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าคนนี้เนี่ย มีความโดดเด่น มีความเก่ง มีความน่าเชื่อถือ แล้ว อีกอีกมุมหนึ่งก็คือว่าเวลาคนอื่นมองมาเนี่ยก็จะรู้สึกได้ว่าคนเนี้ยมีความอ่อนโยนนะ มีความจริงใจนะ เออแต่จริงๆแล้วตัวเขาจริงๆจะเป็นคนยังไงอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่อันนี้มันเหมือนมุมมองที่คนอื่นเขาจะมองมองเข้ามานะครับ เรียกเรียกง่ายๆว่าแบบ โอ้ ดูดูภายนอกแล้วดูดีหมดเลยนะเนี่ย เป็นอีกใบหนึ่งที่ คน รู้สึกว่าใบเนี้ยดีมากอีกใบหนึ่งแล้วคนก็ชอบอยากจะได้เป็นคุณสมบัติของตัวเองเลยแหละนะครับแต่ว่า ทุกอย่างก็มีข้อดีทุกอย่างก็มีข้อเสียทุกใบก็เช่นกันนะครับ ก็บางทีก็อาจจะดูดีเยอะเลย เออและอีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนเนี่ยให้ฉายาว่า ว่าเป็นไพ่หมอดูเลยนะครับใบนี้เนี่ย อ่ะต่อไปในความ ในความหมายความหมายอีกแง่หนึ่งก็จะเป็นแง่แบบเลขหนึ่งคือการเริ่มต้น มีโครงการอะไรใหม่ๆมีโอกาสที่จะสำเร็จสูง นะครับด้วยความพื้นฐานที่เขาเป็นคนมีความรู้มีความสามารถมีข้อมูลเยอะ นะครับแล้วสำเร็จเนี่ยบางทีเนี่ย ต่อให้เป็นเรื่องที่เขาไม่เคยทำเลยเป็นโครงการใหม่ๆเลยเนี่ย ก็ สามารถสำเร็จได้ราวปาฏิหาริย์นะครับแล้วก็ในเรื่อง เอ่อ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มันเหมือนกับเวลาเขาจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันเหมือนเขามีมี sixth sense มีสัมผัสที่หกอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะ ช่วยทำให้เหมือนกับคาดเดาสถานการณ์ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น โอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะต่อไปในด้านนิสัยหรือบุคลิกภาพของไพ่ใบนี้นะครับ อืม แต่ละใบก็จะมีเขาเรียกว่าบุคลิกของไพ่นิสัยของไพ่นะครับ ก็ เป็นคนมีเจ้าไอเดียเจ้าความคิด ความคิดสร้างสรรค์เยอะ ฉลาด เรียนรู้เก่งเรียนรู้เร็ว ช่างพูดช่างเจรจาช่างต่อรอง เชื่อมั่นในตนเองสูง สื่อสาร สื่อสารเป็นตัวกลางเป็นนักประนีประนอมเป็นนักประสานงาน แล้วก็ ต้อง อะไรอ่ะ แล้วก็แล้วก็มีความสามารถในการที่จะเดินทางไปได้ทั่วทุกสารทิศ นะครับแล้วก็เป็นนักการตลาดนักค้านักขายนักการพาณิชย์ อือหือ คือข้อมูลข้อมูลสำหรับใบนี้นี่เยอะจริงๆนะครับ ต่อไปในแง่ดาว ดาวประจำไพ่ใบนี้เนี่ยก็คือดาวพุธ ดาวพุธก็ดาวแห่งการสื่อสารอยู่แล้วดาวแห่งการพูดการเจรจาการ อ่า การ การอะไรนะ ฉลาดปฏิภาณไหวพริบอืม แล้วก็ธาตุ ก็คือเนี่ย หลายๆตำราก็จะบอกเป็นธาตุน้ำ นะครับแล้วในทางตำราไทยทางตำรา ตะวันตกหลายๆหลายๆส่วนใหญ่แล้วกันก็จะบอกเป็นธาตุน้ำแต่มีบางตำราบ้าง ที่จะบอกว่าเป็นธาตุลม ไม่รู้ว่าพวกใบใบนี้พูดเยอะหรือเปล่าเลยเป็นธาตุลมนะครับแต่หลักๆจะเป็นธาตุน้ำแล้วบางตำราบอกเป็นธาตุลมแล้วกันประมาณนี้ ในเรื่องงาน ด้านการงานนะครับการงานเนี่ยมีความสามารถขนาดนี้ทำงานก็จะมีความโดดเด่น นะครับหรือถ้าเกิดในแง่ที่ว่า เอ่อเนี่ย สถานการณ์ก็คือเพิ่งจะเริ่มต้นงาน เป็นหรือเป็นงานพิเศษ หรือเป็นงานที่อาจจะไม่ได้ตรงกับสายสายที่เรียนมาคือเรียนอย่างทำอย่างเพราะเขามีความสามารถเยอะจะหยิบจับอะไรก็ทำได้ นะครับแล้วก็มักจะเป็นงานที่เป็นแบบงานโครงการงานเป็นจ็อบๆหรืองานที่ต้องใช้ความสามารถ ความชำนาญทักษะอะไรเงี้ยนะครับ อ่าต่อไปด้านการเรียน การเรียนแน่นอนต้องเป็น เด็กเรียนเก่งคนเรียนเก่งเรียนรู้ไว ฉลาด โดดเด่น สอบได้เรียนต่อได้ถ้าเป็นถามว่าจะเรียนต่อเรียนจบไหมเรียนได้ไหมสอบได้ไหมต้องตอบเลยว่าได้ นะครับแต่คนเราเนี่ยมีถึงสามแง่ด้วยกันคือมีทั้งเก่ง ดีเป็นคนเก่งเป็นคนดีเป็นคนมีความสุข อันเนี้ยได้ไปแล้วเรื่องเป็นคนเก่งแต่จะเป็นคนดีหรือไม่จะเป็นคนมีความสุขหรือไม่ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าใบนี้เป็นคนเก่งแล้วกันเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะครับรู้ว่าจะจัดการอะไรยังไงกับใครที่ไหนนะครับ อ่าต่อไป อาชีพ อาชีพเนี่ยโดดเด่นเลย เป็นหมอดูได้ดี เป็นผู้นำสารเป็นผู้ส่งสาร เพราะว่าจะต้องสื่อสารกับเหมือนไม่ว่าจะเป็นหมอดูทางด้านตัวเลขหมอดูทางไพ่ยิปซีหมอดูทางด้านไหนๆก็ต้องแบบสื่อสาร จากข้อมูลของจักรวาลอะไรบางอย่างเนี่ย ที่จะ บอกมายังเขาเรียกว่าลูกดวงหรือว่าคนที่มาดูหมอดูนั่นเองนะครับเพราะว่าพอสื่อสารแล้วเนี่ยคนฟังรู้สึกว่าเออใช่ชอบ แต่สุดท้ายเนี่ยจะแม่นหรือไม่แม่นก็อีกเรื่องนึงแต่เขาเขาก็เป็นคนมีญาณหยั่งรู้นะเพราะฉะนั้นหรือมี sixth sense เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องถูกนั่นแหละ ประมาณนั้น อ่ะอาชีพพูดถึงอาชีพต่อเมื่อกี้หมอดูไปแล้วก็เป็นแบบนักสื่อสารมวลชนนักการตลาด นักการพาณิชย์ อ่าเป็นวิทยากร นักพูดเป็นที่ปรึกษาเป็นนักวิจัยนักจิตวิทยา ทนายความว่าต่างคดี เป็นฝ่ายค้าน เป็นครูสอนการตลาด เป็นนักเขียน เอ่อ แล้วก็เป็นนักดนตรี โอ้โห ความสามารถหลากหลายจริงๆนะครับ ก็ทำได้หลายอย่าง ทำได้หลายอย่าง คือถ้าเขาคิดจะทำอ่ะ เขา เขาทำได้ พูดง่ายๆ อ่ะ ต่อไปในแง่การลงทุน ด้านการลงทุนก็คือ เอ่อ เป็นหุ้น หุ้นหรือว่าลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารนะครับ เป็น เป็นตัวโดดเด่นที่สุดเลยคือการสื่อสารนะครับ อย่าง อย่างเช่นไม่ว่าจะ เอ เอส ดี Tag to Move หรือ Jasmine อะไรก็ว่าไปนะครับ อ่ะ ความรักในแง่ด้านความรักนะครับ ก็คือถ้าเกิดคนยังเป็นโสดอยู่เนี่ย คือเขาเนี่ยถ้าคิดจะพัฒนาความสัมพันธ์ หรืออยากจะรู้จักใครเนี่ย ก็คือกล้าเข้าไปแบบ กล้าเข้าไปพูดคุย กล้าเข้าไปทำความรู้จัก ได้แบบ ได้เนียนมาก ได้ง่ายมาก เป็นเรื่องธรรมดาของเขาเลยที่จะ เขาเรียกว่าสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ แต่จะยืดยาวหรือไม่ ก็ ก็เขาเป็น เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ยึดติด เพราะฉะนั้นเขาจะรู้จักคนมาก แต่จะยืนยาวยาวนานหรือเปล่า ก็ ก็คงเป็นไม่กี่คนนะครับ ก็ส่วน ส่วนที่เขาจะคุย เขาก็จะรู้ว่าจะเข้าไปคุยเรื่องอะไรนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ด้วย ด้วยพื้นนิสัยของเขาหรือพื้น พื้นบุคลิกของเขาเนี่ย สามารถคุยได้กับทุกๆคน คุยได้กับคนเป็นจำนวนเยอะ มันก็เลยจะดูเป็นลักษณะมีความเจ้าชู้ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือเขาอาจจะแต่งงานช้า เพราะว่ารู้จักคนเยอะ เลือกเยอะนะครับ มันก็จะเป็นแง่ความรักก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปด้านสุขภาพ ด้านสุขภาพของเขาเนี่ยก็คือด้วยความที่เขาเนี่ยช่างพูดช่างเจรจาแล้วก็ทำอะไรอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันก็จะทำให้เขาเหมือนแบบว่าอาจจะแบบว่ามีการธาตุทั้งสี่แปรปรวนได้ หรือพูดเยอะจนแบบธาตุทั้งสี่ก็แปรปรวนแล้วก็ร้อนใน แล้วก็อาจจะแบบถ้าดูตามรูปหน้าไพ่ก็ยกแขนนานปวดแขนอะไรเงี้ยนะ ต้องเหมือนกับแบบหายาปรับธาตุหรือออกกำลังกายบ้าง ก็จะดีอะไรเงี้ย ปรับสมดุลร่างกาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นระบบที่เป็นปัญหาของคนดาวพุธก็คือระบบทางเดินหายใจนะครับ แล้วก็ระบบการทำงานของระบบประสาทต่างๆ แล้วก็อาจจะมีความเครียดปวดหัวได้นะครับ กังวลได้นะครับ ประมาณนี้เรื่องสุขภาพ ในอีกแง่หนึ่งด้านการเดินทาง การเดินทางเป็นนักสื่อสาร นักการเดินทาง ดาวพุธ เอ่อ การตลาดการพาณิชย์ เพราะฉะนั้นการเดินทางของเขาเนี่ยจะเป็นการเดินทางไปเพื่อ ทำการค้าการพาณิชย์ จะเดินทางแบบมีเป้าหมายไม่เหมือน The Fool ที่เน้นไปเที่ยวนะครับ พูดง่ายก็มีผลประโยชน์นะครับ ต่อไป เป็นข้อสังเกตข้อสังเกต ลักษณะ สิ่งของในบ้านของคนที่มีไพ่ใบนี้โดดเด่นนะครับ The Magician ก็คือเขาชอบการสื่อสารอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในบ้านเขาจะมีอุปกรณ์การสื่อสารไม่ว่าจะเป็นมือถือคอมพิวเตอร์ Wi-Fi หรืออะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสารทั้งหลายนะครับ หรือแบบ ทั้งวันนี่ก็ต้องแบบตื่นมาก็ต้องแบบเปิดดูมือถือเปิดคอมพิวเตอร์ หรือต้อง standby พร้อมใช้งานได้ตลอด หรือจะต้องเก็บเอกสาร ข้อมูลต่างๆไว้เยอะแยะไปหมด อยากได้ข้อมูลอะไรถามคนนี้ คนนี้เขามีหมด นะครับ แล้วก็ ติดตามกับเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา นะครับ ก็เรียกว่า เป็นคลังข้อมูล คลังเทคโนโลยี นี่คือ จุดเด่นของ Magician เลย อ่ะทีนี้เรามาดู ในแง่ลบหรือในแง่ปัญหา ของไพ่ใบนี้ ก็ด้วยความที่เขาแบบ พูดเยอะ จนพูดง่ายๆว่า บางทีมันออกจะเป็นเหมือนปั้นน้ำเป็นตัวไปไปบ้าง ก็เรียกว่าบางทีแบบ อาจจะดูแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยตรงไปตรงมาเท่าไหร่นะครับ หรือว่าพูดเก่งแต่ พูดมาก พูดเก่งพูดมากจนเหมือนแบบสิ่งที่ลงมือทำอ่ะ มันมันน้อยกว่าที่พูด มันก็เลยเหมือนแบบ กลายเป็นคน คนเอาแต่พูดอ่ะ อืม ก็แล้วบางทีอาจจะแบบมีไม่ซื่อ มีเล่ห์เหลี่ยม ตลบตะแลงบ้างอะไรเงี้ย อันนี้ถ้าเกิดในแง่ลบของไพ่ใบนี้นะ เรียกว่าอยู่ในตำแหน่งเป็นปัญหา นะครับ ก็จะต้องระมัดระวังตรงนี้ ด้วยความที่เขามีปฏิภาณไหวพริบมาก บางทีเขาเน้นจะเอาตัวรอดของเขา ก็อาจจะไม่ไม่คำนึงถึงคนอื่น ก็คือเอาตัวเองรอด คนอื่นจะจะแย่ก็ ก็ก็ก็แย่ไปอะไรเงี้ย เอาตัวเองรอดไว้ก่อน อันนี้กรณีเป็นไพ่กลับหัวหรือในตำแหน่งที่เป็นปัญหา ก็คือตำแหน่งที่ห้าหรือตำแหน่งที่เจ็ดในไพ่ Celtic Cross นะครับ ก็ จบกันละสำหรับไพ่ ใบนี้หมายเลขหนึ่ง The Magician สวัสดีครับ